ลิซ่าสุดอาลัย เจ้าฮันเตอร์ น้องเหมียววิเชียรมาศเพื่อนวัยเยาว์จากไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย สิบแปด ปี แฟนๆ ผู้ติดตามต่างร่วมกดไลค์และส่งกำลังใจให้กับลิซ่า ลลิษามโนบาล น้องเล็กชาวไทยแห่งเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK วัย ยี่สิบหก ปี ที่ล่าสุดเธอได้โพสต์ไว้อาลัยให้กับเจ้าฮันเตอร์ น้องเหมียวพันวิเชียรมาศซึ่งตามข่าวระบุว่าถือเป็นแมวตัวแรกที่เธอเลี้ยง ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย สิบแปด ปีโดยในโพสต์นี้ลิซ่าได้เผยภาพของเธอกับฮันเตอร์ตั้งแต่สมัยเด็กจนปัจจุบัน พร้อมข้อความที่บ่งบอกถึงความรักความผูกพันที่มีต่อกันว่า โชคดีมากที่ได้กลับมากอดลาเพื่อนซี้ที่โตมาด้วยกันทัน ขอบคุณที่รอ พี่เตอร์เป็นผู้ฟังที่ดี และไม่เคยทำให้วัยเด็กของเราเหงาเลย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด สิบแปด ปี ไม่ต้องรออยู่อีกฝั่งนะ กลับดาวแมวไปเลยจ้าสำหรับปัจจุบันเฉพาะสัตว์เลี้ยงเหมียวห้องครอบครัวตัว L หรือ L Family ที่ลิซ่าเลี้ยงดูที่แดนกิมจิเกาหลีใต้หลังเธอเดบิวต์เป็นศิลปินเคป๊อปเมื่อ เจ็ด ปีก่อนนั้นมี หก ตัวด้วยกัน ประกอบด้วยแมว ห้า ตัวคือเจ้าลีโอ ลูก้า ลิลี่ ลุยส์ และเลโก้ โดยมีน้องโฮ่งหนึ่งตัวคือเจ้าเลิฟ ไม่นับรวมอีกหลากหลายสัตว์เลี้ยงที่ครอบครัวในไทยของเธอเลี้ยงดูอยู่ด้วย ซึ่งอย่างที่แฟนๆทราบกันว่าลิซ่านั้นเธอได้เปิดบัญชี IG lalala underscore lfamily เพื่ออัปเดตเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเธอกับแฟนๆผู้ติดตาม ซึ่งปัจจุบันนั้นมียอดผู้ติดตามมากกว่า สามจุดห้า ล้าน follower